ถ้าเราง่วงแบบชิบหายวายวอดเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ขนาดไหน เออ ว้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังเอาอ่ะ
ว้าว
เอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะคาป้อม
เอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยว่ะเอ้ยเจ็บแล้วเหรอ
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมขณะนี้เป็นเวลาตีห้านะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยากจะลองทำคอนเทนต์นะครับถ้าเราง่วงแบบชิบหายวายวอดเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ขนาดไหนในการเล่น Florentino วันนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยมาเล่นเรามาเล่นกับพี่วีนะผม ROV Chicken ด้วยนะครับทุกคน เป็นไงพี่เล่นลิโป้อิจิโกะชนะไหม
ยังดีอยู่นะ สวยดิขนาดไม่ดูการ์ตูนนะ
เออสวย แต่ไอไอ skin ไอตัวอื่นนี่มันสวยกว่าเยอะเลยนะพี่ตัวอื่นอะ
เห็นแบบ อืม เอ้ยยังไงไอ้เย็ดเท่เอ้
มึงห้าวเหรอวะเฮ้ยห้าวเหรอผมว่าความโหด
ย
Florentino ผมน่าจะมาตอนตีห้าพี่
เฮ้ยเฮ้ยตายน่ะ
ฮึบโอ้นั่นไงกูว่าแล้ว เอ้ย โอ้ my god เฮ้ยลุยลุยลุย
เออ
ว้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังเอาอ่ะ
ว้าว
เฮ้ย
เชี่ยโหดว่ะ
ไอ้ใจร้าวของขึ้นตอนตีห้าอะไรวะเนี่ย
เอาว่ะเฮ้ยใน stream ผมไม่ได้อย่างนี้พี่ผมงงว่ะ
<laughs> ผู้หญิงล้วนๆนะทั้งทีมอะ
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ผู้หญิงซับลั่นง่ายด้วยเด็ซับเขาลั่นง่ายกันทุกคนด้วยได้ข่าวอะ
โอ้ใช่เหรอครับตอนนี้เพจใจเราไม่ค่อยมีคนกด
จริง
sub เลยครับมากดได้ไหมครับ เออ เอาวะต้องเอาหน่อยวะต้องลำโชว์แล้ว
ไอ้สกัดเนี่ยฝึกแน่
พึ่งพึ่งพึ่งเหอะเหอะตัวใหม่พี่เหอะตัวใหม่ พี่วีพี่วีจับกล้องพี่วีจับกล้องดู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 พี่
ๆนะโอเคสองเลยเหรอ
เอาไม่ทันมันไปหมดแล้วพี่ ไม่เชื่อ เฮ้ยทุกคน ulti ulti เออเอออันนี้อันนี้คืออะไรฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เหี้ยมัน bug อะไรของมึงเนี่ยฮัลโหล มาทำไงอะไอ้เหี้ยมันเกะกะลูกตาจังวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่เว้ย ไอ้ เวลาพานกูฮัลโหล หรือจริงผมตาบอด เอ้ยกูไม่ได้ตาบอดใช่ไหมฮัลโหล
Fairest lady, thy lips are like, um, whatever, I'll fetch them.
สวยสวย เออไปอยู่นะครับไปอยู่นะครับโบนะครับโบนะครับพี่วีไปเลย
เหี้ยรับไม่ทันว่ะเอาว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 ะคาป้อม
เอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยวะเอ้ยเจ็บแล้วเหรอ
เจ็ดศูนย์เอาจริงพี่เจ้าแมวพี่ไม่ต้องเรียกมาพี่เรียกผมพี่พี่เรียกผม
อะไรกันครับเนี่ยดูดิใจร้าวเจ็ดแล้วอ่ะทุกคนมันเป็นอะไรอ่ะมันไหวแล้วเนี่ย
เฮียอันนี้อันนี้อันนี้ผมหลับอยู่วะเนี่ยนี่กูฝันมั้ยเนี่ย
ดูดิ
ใจเราให้ใครเล่นฝากถามเล่นเองฮัลโหล
เหมือนจันตีแล้วนะเหมือนจันตีแล้วนะปิดได้นะ
ดูพี่วีดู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 ตึดึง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 ตึงตึงตึดึงตึงตึงตึดึงตึงตึงตึดึงตึงตึง
เออดิฮะกูไม่ไปด้วยอ่ะกูจับด้วยอ่ะกูจับด้วย เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ว้าว legendary
เอ้ย ไอ้เหี้ยแปดแล้วว่ะ
ผมว่าผมย้ายมา stream
ไอ้สัตว์เอาไปโหลไป
ผมย้ายมา stream ตีห้าไหมพี่เผื่อมันจะออกมาแบบชนะเยอะๆนะ
เออ จะร้านใครเล่นปากถามโอ้โหเสียงซอยแบบตึบๆขนาดนี้
Fairest lady, thy lips.
โอ้โห
วางจับเลย
ถอยมาได้ไหมครับถอยมาครับ
วางจับเลยวางจับโอ้โหกูว่าได้หมดอะได้หมดเปล่า ได้หมดหรือเปล่าเก็บไปอีกหนึ่งครับแล้วยังไงสองหนึ่งจังหวะนี้นะ
อย่าหนีดิอย่าหนีดิ
เออจะถามไปเลยเรียบร้อย
เชี่ยเรียบร้อย ไม่ไหวแล้วพี่
It's good to spend some time with lower folks.
อย่างนี้สกัดแม่งไม่เก่งสัตว์เลยวะแบบเลือดก็เยอะแล้วก็ยังแรงอีก
ได้ไหมครับโอ้โหสวยครับแม่นจัด เฮ้ยทีนี้ทีนี้ ผมผมไม่มีดอกแล้วนะ โอ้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 ได้แล้วมั้งได้แล้วมั้งได้ได้แล้ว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 อ๋อไม่โดนฝากด้วยครับฝากด้วยผมไม่ไหวแล้ว อ่ะ โน่ เนี่ย โอ้เรียมันเยอะมันหลบดอกผมอ่ะหมดแล้วพี่มันมันหมดยุคผมเลย
ไม่มีอะไร
passive ผมทำงานแล้ว late game เป็นงี้ทุกรอบเลย
มันจะไปโซโล่คองมา
ช่วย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 เรามาแล้วผมมาแล้วครับบวกได้บวกได้
Fedora.
สวยครับ จริงๆไม่ต้องช่วยแล้วผมว่าเขาน่าจะเก็บ double kill เลยนะ
สกัดโอ้โหสกัดแหลมวะ
ระวังพี่มันอึดมากนะ
ลองดู
He's here that needs saving.
ว้าวว้าวว้าว เอาเอาเลยละกันเอาเลยละกันเอาเลยละกัน เอาเลยละกันเอาเอาเลยละกัน
เออเออ
สุโขย
ย้ายนอน
โหดเกิน
เ เอ็ม วี พี นี่ก็ต้องเป็นของใจร้าว
แน่นอนอยู่แล้วพี่ เปลี่ยนเวลา stream เหรอเว้ย stream
เออ
ตอนนี้โหดจังวะ
เออคือเรียบาเจ็ดแปดศูนย์ขอบคุณน้องนิ่มนะครับ
Shall I?
ผมเพิ่งเล่นผมเพิ่งเล่นเมื่อวานนะพี่ Florentino อ่ะแม่งเอ้ยไม่ใช่
ฟลอเรนติโน่เนี่ย
เล่นเมื่อเล่นเมื่อเมื่อเมื่อเช้าอ่ะเออพี่ประมาณแบบว่า
เมื่อเช้าที่สกินใหม่เข้า
ตายตายประมาณแปดตัว <laughs> ได้พี่เจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนอนแล้วพี่
พลังดี เจอกันครับเออ
เจอกันครับเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ไม่น่าเชื่อทุกคน หรือ จริงแล้ว ผม เป็นคนที่โหดมากแต่พลังแฝงอันนั้นที่ซ่อนอยู่ผมยังไม่สามารถดึงออกมาใช้ในตอน stream ได้ นี่กูต้องเปลี่ยนเวลา stream ไหมเนี่ย เชียร์ เอ็ม วี พี ด้วยโหดจัดทุกคนดูดีดูดีดูดีโอ้โห ลำแบบโชเชโชเชอะไรยังงงไม่ไหวผมไม่ได้โกหกทุกคนผมเปิดเวลาให้ดูนะ เนี่ยตีห้ายี่สิบตีห้ายี่สิบขอร้อง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe ให้ช่องใจร้าวนะครับผมก็จะถึง สี่แสน subscribe นะครับผมยังไงก็ ช่วยผมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณในวันนี้มากๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไปนอนแล้วไม่ไหวแล้วง่วงมาก